สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครบ้างนะ จะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาดูบ้างไหมนะคะอ่ะลองคิดถึงคนที่คุณคิดถึงแล้วกัน ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ที่คุณมีนะนะ ลองคิดถึงดูนะ แล้วก็เรามาดูซิว่าวันนี้เรื่องเล่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance ลงแหละเพื่อนในฝั่งของเขา เขาอะอยากมีการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันนะ อยากจะพัฒนาหรือว่าอยากจะสร้างสมดุลอะไรในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ในฝั่งของเขาก็เหมือนกับว่า เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ ถ้าในอดีตเขาเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อใคร ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าครั้งนี้เขาอยากจะทำอะไรเพื่อใครบ้าง อะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วไงต่อ สี่ดาบในฝั่งของเขา ตอนนี้ถามว่าเขานอนนิ่งเหมือนคนตายเลยเพื่อน คือ คนที่นอนทับดาบอะ ดาบมันคือความคมอะนะเพื่อน มันก็คือความเจ็บปวด เวลาเนี้ยเขาเจ็บปวดกับอะไรหรอ มีใครไปทำอะไรเขาเจ็บปวดอะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดนะ เหมือนเขานอนนิ่งเลยในพื้นที่ของตัวเอง นอนพนมมือด้วยเห็นไหม นอนทับดาบอะไรเงี้ย เขามีความเจ็บปวดในพื้นที่ของเขา อาจจะเป็นในเรื่องของเจ็บปวดจากอะไรล่ะ จากความสัมพันธ์ไหม จากการงานไหม หรือการเงิน อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเจ็บปวดอะไร เดี๋ยวรอดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆนะคะ เป็นในลักษณะที่เหมือนกับเขาพักนิ่งเลย เหมือนกับเพื่อรอเวลาอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ใจเขาอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แล้วเหมือนกับเวลาตอนนี้เขา เขานอนนิ่งเลย เหมือนกับว่าเขากำลังรอโอกาสอะไรบางอย่างเลยอะ อืม แล้วไงต่อ Strength ขึ้นในฝั่งของเพื่อน เวลานี้เพื่อนกลายเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วแข็งแรงไปแล้วอะสิ ขนาดที่ว่าอุปสรรคอะไรต่างๆที่มันหนักหนาสาหัสอะ เออ เพื่อนยังเอาอยู่เลย คือสิงโตที่ว่าดุอะยังให้เพื่อนได้นั่งเลยเห็นไหม ความหมายก็คือว่าเพื่อนเจออุปสรรคอะไรมาก็ตามเพื่อนเอาอยู่ มือที่มีอยู่หลายกรเนี่ยก็หมายถึงว่าการจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะ เพราะมือทุกมือเนี่ยถือของต่างกัน ก็แปลว่าความสามารถในการจัดการปัญหาต่างๆในแต่ละเรื่องอ่ะมี เออ เรียกว่าเพื่อนสามารถทำได้ในทุกเรื่องแล้วกันอะ สวยครบจบอยู่ในคนเดียวอ่ะ เป็นคนที่แบบกลายเป็นคนแข็งไปแล้วอะ แข็งในที่นี้แปลว่าเข้มแข็งอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ The Emperor ขึ้นในฝั่งของเพื่อน นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดจริงๆนะ หน้าไพ่วันนี้คือเป็นคนที่ดูแล้วมีบารมีอะค่ะ แล้ว The Emperor ไพ่ใบนี้เป็นพระศิวะซะด้วยสิ เพื่อนดูมีบารมีใน ใน ในความสัมพันธ์และในชีวิตของตัวเองนะ มีความเป็นคนที่ปกครองคนได้ ปกครองคนมากๆได้ นั่นหมายถึงว่าในที่ทำงานเพื่อนอาจจะเป็นระดับบริหารไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะทำงานธุรกิจส่วนตัวแล้วเหมือนกับธุรกิจมันไปได้ดีแหละประมาณอย่างนี้ค่ะ แล้วเป็นคนที่ เรียกว่ามีความเมตตาสูง เพราะคุณมีความเป็นพ่อ ถ้ามีความเป็นพ่อก็แปลว่ามีความเมตตา มีความกรุณากรุณาสูงกับคนรอบข้างนะ แบบนี้ พลังงานของเพื่อนวันนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะ เรียกว่ามีความหนักแน่น มีความจริงจัง แล้วก็ค่อนข้างที่จะดุนะคะ ราชาถ้วยลงในตรงกลาง มันเป็นได้ทั้งคุณและเขานะ เป็นไปได้ค่ะว่าตัวของเขา ถ้าเป็นเขานะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดไหม เอ่อ เป็นคนที่พูดเก่งไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ โน้มน้าวใจคนเก่งไหม อะไรเงี้ย ในอดีต อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ไหมที่เขาเคยนั่งแท่นแบบนี้ แล้วก็คือเคยอยู่ในจุดงานที่เขาจะต้องพูดเยอะๆ อะไรแบบนี้ไหม อาจเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าราชาถ้วยมันหมายถึงคนที่มีการพูดการเจรจาพาณิชย์เก่งอะไรประมาณอย่างนี้นะ อีกความหมายหนึ่งก็คือคนคนนี้ในอดีตเคยใช้วาทศิลป์อะไรต่างๆอ่ะมาพูดมาหว่านล้อมคุณอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นไปได้นะ แต่คนคนนี้เป็นคนพูดเก่งนะคะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนกับเขาอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเลย เจ็บปวดนอนนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นอนนิ่งๆเลยแหละ นอนทับดาบกับความเจ็บปวดนั้นๆเหมือนรอโอกาสอะไรบางอย่าง สองไม้เท้าลง พอจะบอกได้แล้วว่าเหมือนกับเขารอจังหวะและโอกาสเลยนะเพื่อนที่แบบว่าจะมาเคลียร์ในความสัมพันธ์ เพราะถ้าเกิดสองไม้เท้ามันคือหมายถึงไม้เท้าข้างหลังก็คือคุณไม้เท้าหน้ามันน่าจะเป็นคนที่เขาเลือกเอาไว้อยู่ในชีวิต แล้วเหมือนกับเขาจะต้อง balance ความสัมพันธ์นี้แล้วอะ เพราะมันคือ third party อะ เป็นรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาต้องเลือก เขาต้องคิด เขาต้องทำกับอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ทั้งสามเนี่ย สามนี่ก็คือตัวเขา ตัวคุณน่ะอาจจะเป็นอีกคนนึงนะ แต่ว่าพลังงานจากตัวคุณน่ะมันเป็นพลังงานที่ เวลาเนี้ยคุณกับเขามันไม่ได้คุยกันแล้ว มันตัดจบกันไปแล้วนะคะ แต่มันเป็นการตัดจบ จริง และเพื่อน เพื่อนเป็นพลังงานพระศิวะขึ้นมาเห็นไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนก็อยู่ในพื้นที่ของเพื่อนจริงๆ เพื่อนไม่ได้มีอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันไม่ มันไม่เกี่ยวกันแล้ว แต่บังเอิญว่าสำหรับเขามันเกี่ยว เพราะนั่นหมายถึงว่า เขา เขายังมีเยื่อใยกับเพื่อน แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เขายังอยากจะเคลียร์พลังงานของเขา ยังมีเพื่อนอยู่ใน ในตรงเนี้ย ในที่ของเขาอะนะคะ แต่ว่าของเพื่อนอะ คือมันอยู่กับที่ละ อ่ะ แล้วยังไงต่อเอ่ย เนี่ย หกถ้วยลง เขาอะอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะ อยากจะมายื่นถ้วยกับคุณ อยากจะมาทบทวนความทรงจำเก่าๆ อะไรเงี้ย อยากจะมาขอคืนดีได้ไหม หกถ้วยเนี่ยจริงๆอะบางคนก็จะบอกว่าเป็นรัก รักเหมือนรักข้ามภพข้ามชาติก็ว่าได้ มันเป็นเหมือนกับมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความทรงจำร่วมกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแต่ในความคิดของเขาที่ว่า เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่มันมีเพื่อนอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะทำดีกับเขามามากๆในอดีตอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอาจจะมีประเด็นอะไรที่ ที่เขาตัดจบคุณไปเองไหม เขาถึงได้ไปเจ็บนอนนิ่งอยู่นี่ไงคะ เมื่อเวลาทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เขาก็คิดถึงแต่ในสิ่งที่ดีๆ เขาอยากจะมาหยิบยื่นสัมพันธไมตรี อยากจะมาปลูกต้นรักใหม่แหละกับเพื่อนอีกครั้งอะไรเงี้ย อยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรเงี้ย เขาพยายามที่จะหาทางเคลียร์อยู่กับความสัมพันธ์เดิมที่เขามีที่เป็นไพ่สองไม้เท้าที่ขึ้นมานี่นะคะ ค่อนข้างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้พลังงานของเพื่อนคือ ตัดจบไปแล้วเพื่อนก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย แถมเป็นคนที่ เรียกว่า เด็ดขาดดุเด็ดอีกนะ เพราะว่าเป็นเป็น The Emperor ขึ้นมา และเป็น The Emperor ที่เป็น พ่อพระศิวะด้วยนะคะ The Hangman ลงในฝั่งของเขา เนี่ยค่ะ สิ่งที่เขาคิดมันก็จะกลับมาเป็นพลังงานเดิมเหมือนเดิมอีกแล้วเพื่อน เขาที่เขาหยุดนิ่งเนี่ยทั้งสี่ดาบทั้ง Hangman ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขา เขาหยุดเพื่อเขาคิด หนึ่ง เขาคิดในเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา อาจจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยแหละค่ะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องอื่นละ แล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ของเขากับคนที่เขาถือไว้อยู่ในมือเนี่ย เนี่ยถือเห็นไหม ถือไม้ไว้อยู่ในมือ แต่อีกไม้ที่ทิ่มอยู่ข้างหลังเนี่ยคือคุณ ที่เขาปล่อยความสัมพันธ์คุณไปแล้วในเวลาเนี้ย เนี่ยเขาสนใจแต่คนที่อยู่ตรงหน้า แต่ตอนนี้ไอ้สิ่งที่เขาสนใจอยู่ตรงหน้า เขากำลังที่จะเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ที่เขาคิดจะปล่อยไม้นี้ หรือจะทิ้งไม้นี้ หรือจะจบความสัมพันธ์กับไม้นี้นั่นเองนะ ตอนนี้ที่เขามาดูคุณเขาถึงได้เจ็บปวด แล้วก็นอนนิ่งห้อยหัวอยู่ในพื้นที่ของเขานี่ค่ะว่า อืม เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์กับเพื่อนนะ มันก็แปลตรงไปตรงมาแล้วล่ะว่า เขาอยากจะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่จะไปแก้ไขปัญหาตัดจบกับคนนั้น เพื่อที่จะกลับมาหาเพื่อนนั่นเองประมาณนี้นะ เด็กดาบเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่ามันเล่าถึงตัวของเขาเลยนะคะ หมายถึงว่าเขาเนี่ย เริ่มจะเห็นเหตุการณ์ เริ่มจะเข้าใจเหตุการณ์ หรือเรียกว่าเริ่มจะตาสว่างก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่เขาดึงเอาไว้ในชีวิตอะไรเงี้ย ตอนนี้จะมาบอกว่า มาเห็น มาเห็นความรัก มาเห็นความดีของเพื่อน เห็นความจริงใจของเพื่อนในเวลานี้ หลังจากที่มันทิ้งกันไปแล้วใช่หรือไม่ ตามหน้าไพ่ก็ต้องบอกว่าใช่ เขาเพิ่งจะเห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ เขายังคิดไม่ได้ไงเพื่อน เขาถึงได้ไปกอดเก็บไอ้ความสัมพันธ์เก่าๆ เน่าๆของเขาไว้อยู่นั่นน่ะ แล้วมันเหมือนกับตอนนี้มันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างในฝ้าของเขาแหละที่ทำให้เขาเจ็บปวดมากพอที่จะหันกลับมาทบทวนในเรื่องราวความสัมพันธ์ถึงคุณอีกครั้ง แล้วมานั่งหวนเสียดายคุณที่หลังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาเพิ่งคิดได้เพิ่งคิดออกนะ ประมาณนี้เขาถึงได้คิดไม่ตกไงว่า แล้วเขาจะตามเพื่อนกลับมาในความสัมพันธ์ยังไงนะ เพราะใจเขาอยากจะตามคุณกลับมามาก แต่เขายังหาวิธีไม่ออก ยังหาทางออกยังไม่เจอ แต่ว่ากำลังหาวิธีอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ สิบถ้วยลงนี่คือความคิดของเขา อยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณ จากหกถ้วยมาเป็นสิบถ้วย อยากจะขอคืนดีกับคุณนะ อยากมามอบสิ่งดีๆให้ อยากมาทบทวนความทรงจำเก่าๆคืนมา อยากจะขอโอกาสอีกครั้ง อยากจะขอโทษ อยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะมามีครอบครัวกับคุณ สร้างบ้าน สร้างชีวิตกับคุณ อยากมีลูกกับคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างบางคนกรณีที่อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว เคยแต่งงานกันแล้ว แต่ว่าแยกกันไปก็เป็นลักษณะที่ว่า อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับเธออีกครั้งนะ เรากลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ในฝั่งของเขานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติค่ะว่า เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงบ้างนะคะ ภาษีขึ้น เขาจะทนไม่ไหวแล้ว ส่องจริงๆจ้ะ เป็นลักษณะของการที่เขาส่องแล้วเขาเห็นพลังงานของเพื่อนนะมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะแยะนั่นแหละ เออ เพื่อนอาจจะไม่ได้มีใครก็ได้ แต่บางทีเหมือนกับว่า เอ่อ ด้วยความสิ่ง ด้วย ด้วยสิ่งที่เพื่อนเป็นอ่ะ อาจจะเป็นตำแหน่งบริหารไหม อะไรไหม อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ดูมีบารมีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีแต่คนที่เข้าหาคุณเยอะในช่วงเวลานี้นะ หรืออีกทีนึงก็อาจจะหมายถึงบางคนอาจจะเจอรักใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วเหมือนกับเขาอะดูเพื่อนตลอดเวลาแหละ เรียกว่าส่องเพื่อนตลอดแหละ เพราะเขาก็ เขายังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ อะไรเงี้ย พอส่องปุ๊บก็เหมือนกับเขาเกิดความ หึงหวงอะในพื้นที่ตัวเองอะ แต่เขาแสดงออกไม่ได้อะ เพราะว่าเขาเป็นคนเทคุณไปเองไง เขาแสดงออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นลักษณะที่ว่าเขาเห็นแล้วเขาเก็บอะ เขาเก็บแล้วเขาจะทนไม่ไหวแล้วนะเพื่อน ไอ้ความรู้สึกเนี้ยในใจของเขาอะ อืม หน้าไพ่ออกมาแม่หมอขออ่านเลยนะคะ วลิตาศูนย์เกิดขึ้น เวลาเนี้ยจริงๆของเขาอะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตของเขามันติดโซ่ตรวนนะ มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างมากีดกันเขาไหม อะไรเงี้ย มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาทำงาน ก็เหมือนกับมีคนมาขโมยผลงานเขาไหม อะไรเงี้ย คำว่าวลิตาศูนย์มันแปลว่าความแห้งแล้ง ความหมายก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเขาลงทุนเตรียมที่จะให้มันออกดอกออกผล ถ้าในเรื่องของการงานก็เหมือนกับลงไปแล้วก็เสียเปล่า สูญเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ก็แห้งแล้ง จะมาว่าแห้งแล้งกับคุณก็ไม่ได้ เพราะต้องกลับไปดูที่ต้นตอนะ แห้งแล้งกับคุณได้ยังไงล่ะ ก็เขาทิ้งคุณไปอะเห็นไหม ไม้ข้างหลังก็คือคุณ เขานะ เขายืนหันหลังให้คุณเลยนะ เขาทิ้งคุณไว้อยู่ข้างหลัง แต่เขาเลือกคนที่เขาเลือกเอามือกำไว้อะอยู่ข้างหน้าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าแห้งแล้งจากคุณ มันไม่ได้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่เขาเอามือจับไว้ต่างหาก ที่มันไม่ตอบโจทย์นะ เวลานี้มันเหมือนกับคนมาเพิ่งตื่นรู้ เขาอาจจะหมดตัวหรืออาจจะโดนเผาผลาญไปจากพลังงานของคนนี้ก็ได้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมารู้ตัวที่หลังไหวตัวที่หลังยิ่งอยู่ยิ่งติดขัดอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เลยมาหวนนึกถึงพลังงานของคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะจริงๆแล้วการที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตอะมันดีงาม มันค่อนไปทางความเจริญงอกงามมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาไปเลือกผิดไงเพื่อน ชีวิตตอนนี้ก็เลยเหมือนกับทำให้เขาเกิดความแห้งแล้ง แล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรไปอย่างที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระจันทร์เกิดขึ้น พระจันทร์ก็คือ The Moon ความหมายก็คือว่าคนคนนี้ส่องคุณนะ แล้วก็เขาจะคิดถึงคุณหนักมากๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนะคะ เอ่อ เรียกว่าเป็นคนที่มีความอ่อนไหวด้วยก็ได้ คือจริงๆข้างนอกอาจจะแสดงออกว่าเก่ง แต่จริงๆข้างในเนี่ยเหลวเป๋วมาก เหมือนน้ำนะ เขา เขาจะคิดถึงคุณ แล้วเขาก็จะกลับไปคิดทุกทบทวนในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาทั้งนั้นอะไรเงี้ย คือทุกสิ่งที่คุณรู้สึกอะ ความเจ็บปวดอะไรเงี้ยในอดีตอะค่ะ ตอนนี้มันเหมือนกับคนคนนี้เขารับตรงนั้นไปเต็มๆเลยนะเพื่อนอะไรเงี้ย แต่พลังงานของเพื่อนอะมันคือหลุดแล้ว เนี่ยค่ะ หลุดสิคะ พลังงานของคุณเป็นนางมณโฑมาขนาดเนี้ย เป็นนางมณโฑที่แบบว่ารูปสวย บางคนอาจจะแบบช่วงระหว่างที่ห่างกันคุณอาจจะไปทำศัลยกรรมมาไหม ไปทำหน้ามาใหม่ไหม อะไรอย่างเงี้ย อ่า ไป up size มาไหม อะไรอย่างเงี้ย คือพลังงานของคุณพอคุณไปดูแลปรับปรุงตัวเอง หันกลับไปรักตัวเองอะ คุณดูสวยขึ้น คุณดูดีขึ้นในพื้นที่ของคุณ อีกความหมายหนึ่งก็แปลว่า เออ รูปลักษณ์ของคุณเนี่ย เขายังคิดถึงรูปลักษณ์ กลิ่นกาย กลิ่นน้ำหอมที่คุณใช้อยู่ แล้วเขาไม่เคยลืมกลิ่นนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ว่าคนคนนี้ตอนนี้เขาก็คิดถึง หน้าตาของคุณ คิดถึงรูปลักษณ์ของคุณ คิดถึงกลิ่นตัวของคุณ กลิ่นประจำตัวของคุณ อะไรเงี้ย หากเคยได้ชิดใกล้กันแล้ว อะไรเงี้ย เขาคิดถึงผู้หญิงคนนั้น ผู้ชายคนนั้น ที่อยู่ข้างเขาในวันนั้นมากๆเลยนะคะ เวลาเนี้ย เขาถึงได้แบบว่าส่องคุณเห็นพลังงานคุณเป็นขนาดนี้ค่ะ แล้วเขาก็เลยเหมือนกับเขาทนไม่ไหวแล้วนะ ไปหึงไปหวงในพื้นที่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระศิวะขึ้นในฝั่งของเพื่อนเนี่ยสองแล้วนะ อันนี้ The Emperor ของ เอ่อ ทารอตใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นของ เทพคติ เป็นพ่อพระศิวะเหมือนกันนะ พลังงานคุณวันนี้ค่อนข้างที่จะดุทีเดียว พลังงานของคุณเนี่ยคือ ตอนนี้คุณ คุณเคลียร์พลังงานกับเขาไปแล้วเรียบร้อยแล้ว คือหมายถึงคุณตัดจบนั่นแหละ คุณยื้อเขาไว้ไม่ได้ คุณตัดจบเขา เขาเลิกเทคุณ อะไรอย่างเงี้ย คุณหันกลับมาดูแลตัวเอง หันกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วเหมือนกับว่าพลังงานเขาเขาก็จะกลับเข้ามาหาคุณไม่ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ไปเคลียร์พลังงานเก่าๆ อันเนี้ยที่เขามีอยู่ เขาต้องไปเคลียร์พลังงานเก่าๆก่อนนะ เอ่อ อีกความหมายนึงก็คือคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลชะตาชีวิตคุณอยู่ก็ได้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอาจจะคือพ่อพระศิวะเลยก็เป็นไปได้ค่ะ คนคนนี้จะกลับมาในพลังงานชีวิตของคุณได้คือพ่อพระศิวะเป็นเทพแห่งการสร้างและเทพแห่งการทำลายล้าง นั่นหมายถึงว่าเขาจะกลับมาหาคุณได้คือเขาต้องเคลียร์พลังงานหมดจริงๆนะ เขาถึงกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณได้อีกครั้งนะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าในอดีตอะคือตัวของเขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนเทพพระอังคารเนาะ เทพพระอังคารอะท่านอะเป็นนักรบนะคะ นักรบนักเลงนักรัก เพราะฉะนั้นอะหมายถึงว่าอีโก้พ่ออีโก้สูงปี๊ดเลยนะ พูดอะไรใครก็จะไม่ฟังเชื่อมั่นในตัวเองเป็นที่สุด โดยไม่ฟังใครด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นไปแล้วนั้นน่ะมันถูกหรือมันผิด เพราะฉะนั้นน่ะบุคลิกเขาจะออกแบบมุทะลุดุดันเลยนะ ถ้าเกิดเขาลองได้ ได้ปักใจหรือฝังใจอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นหมายถึงว่าครั้งหนึ่งอ่ะเขาอาจจะ ไปหลงผิดอะไรบางอย่าง แล้วคือไม่ฟังเพื่อนในอดีตนะ แล้วก็คือเหมือนกับว่า เลือกที่จะทิ้งเพื่อนไปในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเหมือนกับลักษณะนิสัยอย่างเงี้ย มันทำให้เขาไปพบเจอคนประเภทเดียวกันน่ะ แล้วเหมือนกับชีวิตของเขามันดิ่งลงไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเนี้ยตัวของคุณน่ะไม่มีอะไรละ สิ่งที่เขามองเห็นตัวของคุณจากการที่เขาส่องคุณเนี่ย เขาก็เห็นว่าเหมือนเอ้ยชีวิตคุณดูดีขึ้นนะ มันเหมือนกับคุณประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอะ เหมือนไปได้ไกลแล้วดูร่ำรวยดูมีเงินมีทองดูมีสมบัติอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า ฝั่งคุณน่ะการเงินสะพัดไหม ถ้าตามที่หน้าไพ่เห็นแม่หมอก็ต้องบอกว่าฝั่งเงินของเออฝั่งฝั่งคุณน่ะการเงินน่ะก็ดูสะพัดนะอะไรอย่างเงี้ยดูดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้ถึงรวยล้นฟ้าอะไรหรอกแต่เรียกว่าคุณสามารถที่จะ ตอบสนองความสุขอะไรให้กับตัวคุณเองได้อย่างที่คุณไม่ไม่ได้เหนื่อยและลำบากมากเหมือนในเมื่อก่อนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ค่ะนะอาจจะอยู่แค่ตรงนี้ก็เรียกว่าดีมากแล้วนะในบางคนนะแต่บางคนก็เรียกว่ามันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาแบบทำให้ดีแบบ พลิกฟ้าพลิกดินเลยก็เป็นไปได้ค่ะเพราะมันเป็นท้าวกุเวรท้าวกุเวรเนี่ยก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละนะคะท่านจะดูแลในเรื่องของทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยหีบสมบัติแล้วก็ประทานในเรื่องของ เอ่อการเหลือกินเหลือใช้อะไรต่างๆให้ให้กับคนที่ท่านดูแลอยู่นะประมาณอย่างนี้ เนี่ยพระพรหมลงในฝั่งของเขาเขาอยากกลับมา เป็นผู้ให้กับคุณบ้างเขาอยากกลับมาสร้างทุกอย่างใหม่หากเขาเป็นคนที่ทำทุกอย่างพังด้วยตัวของเขาเองในอดีตอะเขาก็อยากจะมา สร้างขึ้นใหม่อีกครั้งในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณก็จะชัดเจนแล้วว่าความสัมพันธ์ที่เขาถือไว้อยู่ในมือตามไพ่ใบนี้ค่ะเขาต้องการที่จะตัดจบเพื่อที่จะกลับมา เนี่ยนะ เขาถือไว้ในมือใช่ไหมความสัมพันธ์ที่เขาทิ้งเอาไว้ที่เขาตั้งใจจะเคลียร์ออกนี่คือคุณนะเขาต้องการที่จะเคลียร์พลังงานนี้ออกเพื่อที่จะเนี่ยหันหน้ากลับมาหาคุณเห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะนั่นหมายถึงว่าการกลับมาหันหน้าหาคุณครั้งนี้มันเหมือนกับเขาอยากจะกลับมา สร้างให้กับคุณใหม่อีกครั้งอยากจะเปลี่ยนแปลงใหม่อีกครั้งอะไรที่เขาไม่เคยทำให้คุณน่ะ เวลานี้เขาเห็นคุณมีค่าเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณหลุดมือเขาอ่ะเขาก็อยากจะกลับมาสร้างให้กับคุณใหม่อีกครั้งอ่ะอยู่ที่ว่าเพื่อนจะเชื่อใจเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย The Wheel of Fortune ลงคุณทั้งสองคนน่ะมันมีพลังงานคู่ ความเป็นคู่กันอยู่นะ คุณอาจจะสื่อสารกันทางด้านดนตรีก็ได้ เพราะว่าพระกฤษณะท่านก็ชอบดนตรีนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune เนี่ยมันหมายถึงว่ากงล้อแห่งโชคชะตา การหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน หรือว่าช่วงเวลา นั่นหมายถึงว่าถ้าขึ้นมาก็บอกว่าช่วงเวลาเนี่ยมันใกล้แล้วแหละเพื่อนที่ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาเขาเนี่ยกลับมาชดใช้ บ่วงกรรมที่เขาทำกับคุณนะ เพราะว่าพ่อพระศิวะก็อยู่ทางฝั่งคุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และ The Wheel of Fortune ขึ้นก็ต้องบอกว่าก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละที่จะนำพาเขากลับมาหาคุณอีกครั้งในเร็ววันนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อ ระยะเวลาของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน เพราะแต่ละคนน่ะมันมีสตอรี่แล้วมันมีในเรื่องของบาปบุญคุณโทษมาไม่เท่ากันนะเพื่อนที่มันเป็นตัวแปรนะ ตอนเนี้ยคนเนี้ยเขาอยากได้การอภัยจากคุณ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขานั่นเอง เขาอยากให้คุณ ได้รับความชื่นใจจากเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากขอโทษคุณ และเขาก็อยากได้การอภัยจากคุณ ให้กับเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดในวันนี้นะคะ คุณจะให้อภัยเขาได้ไหม อะไรประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าไพ่ Oracle เนี่ยจะสรุปว่ายังไงนะคะ การกลับมาครั้งนี้เขาตั้งใจมากนะเพื่อน เขา เขาตั้งใจแล้วจริงๆ ถ้าเกิดว่าในอดีตเขาเคยเป็นคน เละเทะ เกกมะเหลกเกเร เป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนสำมะเลเทเมา อะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบเจ้าชู้ประตูดินไปเรื่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่าครั้งเนี้ย การเปลี่ยนแปลงตัวเองของเขาครั้งเนี้ย เขาตั้งใจอย่างที่สุดแล้ว เขาอยากจะทำมันให้ดีที่สุด เวลาเนี้ยมันเหมือนกับเขาต้องการที่จะตั้งหลักในชีวิตของเขาก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจ หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าพลังงานของคุณมัน มันค่อนข้างที่จะดุจริงๆอ่ะ แล้วเป็นคนที่จริงจังจริงใจชัดเจนจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเข้ามาใน ใน ในชีวิตของคุณอีกครั้งอ่ะ เขาจะพลาดไม่ได้เลยนะ เพราะถ้าพลาดมัน มันเรียกว่าอาจจะสูญเสียไปตลอดชีวิตประมาณอย่างนั้นเลย การที่เขาจะเข้ามาหาคุณในอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ประสบการณ์ต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตกับคุณก็ได้ที่เคยมีกันน่ะมาพูดคุยกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟสำหรับเขาไปเลยอะ ถ้าเกิดว่าเขาจะมาคุยกับคุณเนี่ย เพราะทุกอย่างมันต้อง ชัดเจนตรงๆ เพราะคุณเป็นคนที่ตรงและพร้อมตัดจบเห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะต้อง พลาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มันเหมือนกับอุปสรรคในชีวิตของเขาอะมันยังคงมีตามบ่วงกรรมบ่วงเวรที่เขามีอยู่นะคะ อีกาจะจิกเขาอยู่ตลอดเลยเห็นไหมนั่นน่ะ คือมันเป็นในลักษณะที่ว่าเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่เขามีตรงนี้ออกมาให้ได้นะ มันเป็นวาระ มันเป็นเคราะห์กรรมของเขาเองอะนะคะ ทั้งเนี้ย ตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเขาอะทำ อะไรต่างๆที่มันคาราคาซังของเขาเนี่ยค่ะ ตามไพ่ใบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเขาทำสำเร็จก็เหมือนกับว่าเขาจะหาทาง เขาจะเดินทางมาหาคุณแล้วล่ะ ถ้าตามหน้าไพ่มันก็เป็นประมาณแบบนี้ค่ะ จบแล้วนะคะ แรนดอมสำหรับวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงก็พอนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ